Non, Orange, il habitait Orange.
Ah, mais Orange à Bois-de-Chêne. Il a bien du corps de la Horry à Bois-de-Chêne.
Ça, c'était pour le mec qui m'a reconnu à l'hosto,
Ah oui, oui.
à l'hôpital. C'est pas Bernard, oui.
Il a bossé avec ton père, là.
Ouais.
Hein? Oui.
ขี้เล่นขี้เล่นเด้อพี่น้องสแตน เทิงบนเขาพี่น้องบนเขา
ทุกคน
มาเที่ยว
สวัสดีครับ
หม้องทางรถไฟได้ยินบ่สวัสดีครับว่าซั่นเพิ่นได้
สวัสดีครับ
<laughs>
Va regarder,
ได้คำเดียวสวัสดีครับ
va regarder s'il n'y a pas de champignons là.
ฮะ
Ouais, on va y aller.
สวัสดีครับ
On passe par où?
Eh,
สวัสดีครับเปียโนเปียโนสวัสดีครับเขามอง
là sur la planche là. Ça va, ça va des câbles.
เออ รถไฟมาแล้วพี่น้อง อันนี้กลางเขา เด้อผู้ใดสิมาเก็บเห็ดพี่น้อง มารถไฟก็ได้ มารถส่วนตัวน่ะดีพี่น้อง รถไฟบ่มีเวลาหลาย นะ Regarde, regarde là, beaucoup personne. Regarde, beaucoup personne. Là. Beaucoup personne.
Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue au terminus de Grand Soldat pour un arrêt de 30 minutes. Nous vous proposons la visite de la scierie à eau fer avec une projection en continu d'un film sur les deux vies de notre train. Bonne journée à tous.
เห็ดหลายหลายเลยพี่น้องยามเห็ดออก ยายขี่เที่ยหนึ่งแล้ว เพิ่นมาเที่ยวภูเขามาเบิ่งรอเห็ดรอหยังมาชมวิวพี่น้องยามเห็ดมาเก็บเห็ด เห็ดหลายตัวอยู่นี่พี่น้องมีทุกเห็ด มีร้านอาหารมีห้องน้ำอยู่เทิงเขา เพิ่นสิมีห้องน้ำเห็นบ่ อันนี้ห้องกาแฟเป็นเครื่องดื่มพี่น้อง เป็นเครื่องดื่ม หัวรถไฟเบิ่ง หัวรถไฟ เทิงเขาเห็นบ่สั่นติงดิ่งอยู่ เห็ดมีพี่น้องเห็ดมีทุกชนิด
Venez voir là, les filles, je vais vous prendre en photo.